สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ KEYMM สอง TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ map พาร์ทคล้ายๆ Phasmo ครับ ผมรู้เหมือนกันชื่ออะไรนะ โอเค โหมดที่ผมเลือกนะครับ เป็นโหมด medium นะครับ โอเค วันนี้มากับคุณออย คุณโต คุณภูมินะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
เตอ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 
โอเคครับ ตอนนี้ผมจะกดเริ่มเลยนะครับ
อ้าว
โอเคครับ พร้อมไหมครับทุกคน
ได้เลยครับ
พร้อมครับ
โอเคครับ
ไปเลย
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 ไปนะครับเลยครับ
โอเคครับ เข้าเกม
โอเคครับให้มาเฮ้ยไฟฉายที่ของใครวะกูเอาไปแม่งเลย
เฮ้ยไฟไฟฉายเทพของผมครับ คุณคุณโตคุณเอาคืนมาครับไฟฉาย
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาบาลคุณจะแตกครับแบบไม่รู้ตัว
แบบนี้มันเป็นแบบที่น่าสุดมาก
โอเคครับผม
คุณจะให้ผมเอาอะไรไป
คุณเอาไอ้นี่ไปก็ได้ครับไอ้ อี เอ็ม เอฟ ไปวัดอุณหภูมิอ้าวงั้นผมเอา Spirit Box ไป
เอาใครมัน เอาไปนะครับโอ้โหมันเอาไปหมดเลยแม่ผมได้ถืออะไรเลย
คุณคุณคุณเป็นหน่วยผจญเพลิงคนไฟลุกครับ
งั้นเขาเอาเทียนแล้วแล้วก็ไฟแช็กไปนะ
ใช่ครับ โอเคครับ ตัวเปิดต้องไปก่อนอย่างที่เขาบอก
ให้รอผมด้วยครับ
ไม่รอ
ผมผมเดินตามไม่ทันครับ
ไม่รอ โอเคครับ วัดอุณหภูมิก็ได้กันเท่าไหร่กันครับ
คนจริงเขาต้องเล่นมืดๆกันไหม
ห้ามเปิดไฟนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยพระกี้หายอะไรผ่านหน้าวะตาบอดเองวะ
ช่วยช่วยกันเปิดไฟหน่อยครับใครใครถืออุณหไอเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยก็ดูดีๆนะครับจะ
เมื่อคุณบอกว่าห้ามเปิดไฟ
คุณ
ตาบอดครับ
เอ่อ คุณ
ลงไปตอนเนี้ยเดี๋ยวมา
อีเอฟไหมครับเออผมขออุณหภูมิได้ไหมเครื่องวัดอุณหภูมิ
ถ่ายตามมาหน่อยดิ
ไปชั้นสองได้ไหมครับ ชั้นสอง
เดี๋ยวเพิ่ง
โอเคครับ เอ่อ คุณภูมิครับ ไปชั้นสองกันเลยครับ
อ่าคุณเจครับ
ครับ
ไอไอไฟฉายเทพเนี่ยมันมันเท่าไหร่ครับผมจะได้ซื้อ
เอ่อ หนึ่งล้านบาทครับ
โอเคครับความรัก
เฮ้ยสอง
เอ่อ คุณภูมิไปไหนครับ อ้าว คุณภูมิหายครับ
อ่า
เอ้า หายไป
คุณภูมิหายครับ
เอาหายไปไหน หรือว่าโดนผีหักคอตายแล้ววะ
คุณล่างก็ได้นะครับคุณภูมิหรือว่าจะให้ผมแบบบางเทียนจุด
ไม่มีครับ
นี่ไงมีน้ำเน่า
ครับครับเอาปิดปิดปิดจะปิดเองครับ
ว่า
โอเคครับ
สองขีดนะ
สองขีดโอเคแสดงว่า
เอาจะทำวันนี้เป็น
มันอยู่ห้องนี้ครับเจอห้องที่มันอยู่แล้วครับ
รายได้เสริมก็ได้นะ
ห้าขีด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 
ไหนไหนไหนเออว่าห้าขีด
ติดลบ
ห้าขีด
ผมติดลบติด
โอเคได้ได้สองหลักฐานแล้ว
ลบติดลบ
สองหลักฐาน มี อี เอ็ม เอฟ ห้ากับ อุณหภูมิติดลบใช่ไหม
โอเคขอบคุณมาก
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองนะครับว่าจะไปเอากล้องดูดีกว่า
โอเคครับ
ถ้ามันตอบคือเราชนะเลยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับไม่ได้ครับ ไม่ตอบครับหยิ่งครับแต่ดูก่อนมีลายนิ้วมือไหม
หยิ่งไงโคตรหยิ่งเลย
เออมีลายนิ้วมือครับครบแล้วครับได้มีลายนิ้วมือครับ มีลายนิ้วมือครับ ไปครับกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านเลย
อ่าอะไรนี่มือตัวไหนครับ
เออเดี๋ยวผมบอกครับกลับบ้านก่อนครับทิ้งของไว้นี่ครับไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์ครับ
ไม่เสียดายจังหรอครับ
โอเคครับแบนชียิงด้วยครับโอเคก็ได้เงินมาแปดสิบบาทครับ
เอาไปฉายเทพกี่บาทครับ
ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในหน้าเกมครับผมจะเป็นระดับ มีเดียมเลยนะครับปานกลางครับไม่กล้าเล่น hard ครับเดี๋ยวตายโอเค
เอาเอาหาเลยครับหาหาครับ
เออคุณแน่ใจเหรอครับไม่อยากตายเหรอครับ
ครับครับผมไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวจริงๆเหรอครับ โอเคตามนั้น
มันไม่น่ากลัวครับ
กลัวแต่กี้ก่อนเพื่อนนี้ ยอด
โอเคครับ
เออ
ไปเริ่มเลย
เอากูไม่เชื่อเลย
อ้าวไฟฉายเทพหายไปไหนครับ
เอามาเลยครับกล้องผม
ไฟฉายเทพผมหายครับ
เอากล้องเขาอ่ะ
กล้องไหนครับ
อ๋อสองร้อยบาท
นี่ครับหยิบอีกอันครับมันต้องมันหยิบได้สองชิ้นเลยครับ นี่หยิบชิ้นที่หนึ่งโอเคครับ
เอ็มมีเอ็มมีไหมเจมีกล้องเทพไหม
ไม่มีครับมีแต่กล้องจุลทรรศน์ครับ
แต่ผมมีกล้องเทพครับ
กล้องขยะ
ผมมีกล้องเทพครับทุกคนผมซื้อมาเอง
โอเคครับ โอเคครับก็
เอา เอาอันนี้ไปด้วย
เอาอะไรไปด้วยครับ
ฟิลิปปุ๊บ
ใช่ครับเอาเอาหนังสือ
เปิดประตูสิ
เอาหนังสือไปคนหนึ่งครับอย่าลืมเอาหนังสือไปคนหนึ่งครับ
ผมเอาไปแล้วครับ
เป็นสายเทพว่ะ
ทำไมเล่น hard แล้วมันแหลกๆวะ
โคตรแรงเลย
เออมันเจอสองสามวิค้าง
แปดขีดแปดขีด
พ่อง
อืมแปดขีด
แปดขีด เอ้าใครปิดไฟวะ โอเค
ไอ้นั่นมันเออแน่เลย
กี่ขีดครับ
ศูนย์ครับศูนย์
ผมอยากตัวแตกโลบอกอ่ะ
มีคนจากตัวแตกครับ
อ่าขา เน็ตปิงอ่ะเอ้ยเครื่องแหลก
เกี่ยวกับเครื่องครับมันน่าจะอยู่ที่แมปครับ น่าจะอยู่ที่แมปนะ
แมปมันใหญ่เหรอ
อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มึงจะขึ้นลงไปเพื่ออะไร
ไปชั้นสองเลยไหม
เออไปชั้นล่างก่อนครับ ชั้นล่างอยู่นี่ครับชั้นล่างอยู่นี่ครับ
อ่าแบบนี้มีชั้นสองไหมครับ
ผมรู้ครับ
มีครับลุงพี่
ไปชั้นล่างก่อนครับไปชั้นล่าง
ยังว่าไม่มีอะไร
ชั้นล่างไม่ว่าตรวจหรือไม่ใช่หรอ
ชั้นล่างยังครับยังครับ ไอตัวเบาเสียงเกมหน่อยใครก็ได้เบาเสียงเกมหน่อยเสียงเด็กเกมแม่งโคตรดังเลย
ของใครฟะ
ไม่รู้ดิ
อวยละ
อะไรวะ
มันล่าไง
อ่ะไม่ล่าไม่ล่าไฟมันจะดับเว้ยถ้าล่า
มั่ว
มั่ว มั่ว
หัวหน้าพวกมึงสิกูโดนกูโดนไล่ตูดอยู่เนี่ยไอ้เวน
จริงเหรอ
เออ
ไหนวะ
แต่
เอาออยเองอยู่ไหน
แต่
ออยเองอยู่ไหน
เขาอยู่ชั้นเขาอยู่ชั้นกลาง
เอา
ไอ้ออยตัวแตกเป็น Roblox แล้วเหรอ
ไหนเองมีของอะไรบ้าง
นี่เลี้ยวมาทางนี้จะเจอไฟฉายที่กับกระป๋องน้ำสุดวิเศษของเขา
<laughs> วิเศษ
ห้องข้างล่างเหรอ
เนี่ยเอาเอา
ดูดิไม่ โดนฆ่าโอ้
ไอ้แบนชีหรือเปล่า
ไม่ใช่
แมนชีหน้ากันสิมันจะอยู่หน้าห้องตัวเอง
อ๋อ ก็แกอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้ยน่าจะ คี ไอไหม
พี่อาย
เออชายกาย เอส ซี พี ศูนย์แปดหกอ่ะเอ้ยศูนย์เก้าหกดิ
จบคลิปแบบรวดเร็วปะ
เขาขึ้นไปชั้นสองนะ อ๋อ
ไม่มีชั้นสองไม่มีเนี่ยเนี่ยมันออกมาจากทางนี้เว้ย
โอ้ยเหี้ย
นี่นี่นี่ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้ไอ้เวนเอาโอ้ไอ้เจ
อะไรวะ
เหี้ยกูเจอตัวเหี้ยอะไรวะ
มา
อะไรวะ
เดินตรง ไม่ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ลงมาลงมาลงมา
เอาลงมาทำไมวะ
ลงมาลงมา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เอา
อะไรกันแน่เนี่ย
มึงไม่รู้จักซ้ายขวาเลยวะ
นี่พวกมึงเดินตรงมานี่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  เดินเออเลี้ยวเลี้ยวขวาอีก
เดี๋ยวนั่งวะ
เขาเห็นออยเขาถอยหลังเลย
โอ้ยภูมิเราก็เห็นเหมือนกัน
มาตรงนี้
ตรงไหนระบาดทีนี้
เดินตรงมา
ทางไหนวะ
เดินตรงเข้ามา
ที่สอง
ที่ไหน
โอ้ย
ลงรถ รถอ่ะ
ลงรถมีเหรอ
หันหลังเออไอเจเดินตรงมา เดินตรงมา
ในนี้ของจริง
ไอ้บูมเดินตรงมาเดินเข้ามา
น้ำเน่าเออ
เออถามนี้ถาม
น้ำเน่า
เออติดลบติดลบ
เออมีติดลบใช่ไหม
อ๋อ เขาถามไม่ได้เขาค้างเขาไปถามซะ
อ่าอุณหภูมิ
เออแล้วก็ไอ้นี่ด้วย Are you here Are you here How old are you ก็ได้
เอาพีอยู่ด้านหลังไอ้โตมาแป๊บนึงแล้วก็ไป
เออไง
เหี้ยไอ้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 เหี้ย
อ่าล่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงอย่าอยู่กับกูดิ มึงไปไหนก็ไปเลยใครวะ อยากอยู่กับกู ไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดิ
ไอ้เหี้ยกูแต่กูรู้บอกไหม
ใครอยากตัวแตกมาอยู่ข้างหน้าดิไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกู กูรู้ กูรู้ ไม่รู้
ไอ้หมีอ่ะ แล้วกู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 มาละกูมาละ
ไอ้ป้ากูอัดอยู่ไปไหนออกก่อนออกก่อน
ก็อะไรก็ไม่รู้แม่งไล่กูเฉยเลยแต่แบบเปล่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ล่าอะไรเนี่ยโอ้แม่งโคตรเออ
เออ อะไรวะโคตรเออ
เนี่ย
เงียบไปจัก
ไม่ว่าขี้อายมันเป็นขี้อาย
เออว่ะ แบนโชแบนโชแบนโช กลับกลับกลับ
มันชื่ออะไรนะไอ้ขี้อายเนี่ย
แบนโช
ใช่เหรอ
แบนชี
ใช่เหรอมันไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มั่ว
เออกูไม่ได้มั่วจริงจังไอสัตว์ เอ้าหรือจะเป็นอะไรดีวะเอ้ยเอ้ยอาจจะไม่ใช่แบนชีนะ อาจจะเป็นเจนนี่
ไอ้ชายขี้อายอ่ะมันเป็นแบรนด์ชีเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
โอยหายสาบสูญ
โปรโตไกด์ไหมลองเลือกโปรโตไกด์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเลือกแบนชีเองใครจะเลือกอะไรก็เลือก
ไปดูลายนิ้วมือไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี เอาลูก แบรนด์ชีไม่มีลายนิ้วมือครับ
มีมีมี
ไอ้ปาร์คเล่นไหมปาร์ค อาวีไหมเพื่อนจะจะเข้าแล้วเนี่ย
โอเคกลับเลยนะกลับเลยนะ
เล่นดิจะสองทุ่มแล้วเนี่ยจะสองทุ่มแล้วเนี่ยเข้าเกมดิเฮ้ย
โอเคครับก็จบไปกันที่เรียบร้อยครับสำหรับไอเกมพาร์ทโมนะครับ ผม โอ้วันนี้คุณออยเขาตายแค่คนเดียวครับดวงไม่ดีจริงเลยครับไม่น่าอยู่คนเดียวเลยนะครับคุณออย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวจบลงไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับคุณปาร์คคุณปาร์คเพื่อนพูดนะครับปาร์ค
ขอเสียตัวไปก่อนอีกนะครับขอเสียตัวไปอีกนะครับ
คุณปาร์คพูดหน่อยครับคุณปาร์ค
เหลืองกูอีกอ่ะ
เย้คุณปาร์คพูดครับจบแล้วครับ